ก็มาไล่ลงแปลง
ครับ
ตกเย็นมาก็ออกไปกับคอก
ครับ
แล้วมีฟางมีอาหารเสริมไหมครับ ตอนเย็น
ไม่มีตอนนี้ไม่มี
ๆช่วงนี้ไม่มี
ผมเคยเกี่ยว หญ้ามันเยอะผมเคยเกี่ยวไปใส่ให้กินมันไม่กินแล้วมันอิ่มไปเต็มที่แล้ว
อ๋อ ดูหญ้าทุกคนยุหญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะ
หญ้าเยอะ นี่ยังเตียนทั้งมั่งแล้วเนี่ยอีกสองแปลงนะโอ้โหหญ้าทั้งนั้น
เหลือเฟือเลยเนาะ ปัจจุบันนี้คุณลุงประเสริฐยังทำไร่ทำนาอยู่ไหม
ผมทำนาทำแต่นา
ทำแต่นา
ไร่ไม่ทำแล้วนาเอาข้าวไว้กิน
อืม
ก็เลี้ยงงัวก็อยู่ได้งัวเลย
ครับ
ผม ไม่มีอาชีพอะไร ได้ก็งัวเนี่ย
อายุเท่าไหร่แล้วครับโทษที
71
71 ปีแล้ว
เลิกไม่ได้ผม เขาให้ปึกลูกก็ให้เลิกไปหลายที ตอนนั้นก็ขายยกไปหมดแล้วก็ไม่ ขายไปประเดี๋ยวก็จะต้องไปซื้อมาใหม่
อ่า
ผม ก็ขยักไว้สี่ ขยักงวนนางไว้14ตัว
ครับ
ก็เกาะ ตั้งฝูงมันขึ้นมันได้ใหม่
อืม ทำไมไม่เลิก เพราะว่า
เพราะว่ามันเลิกไม่ได้
เคย
ผมชอบ
อ่าเคยเลี้ยงมาแบบนี้อะเนาะ
ผม เคยเลี้ยงมา ผมก็ได้เคยได้ก็งัวเนี่ยทำอย่างอื่นก็ไม่ประสบผลสำเร็จ
อยู่เฉยๆไม่เป็น
ไม่เป็น ผมบอกว่าผมจะน่าจะเลิกไม่ได้เลี้ยงงัวผม <laughs> จนผมไปไม่ได้แล้ว สมมติขายไปได้ไปล้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
ไม่กี่เดือนแล้วหมด
อืม นะครับ
ถ้าเป็นตัวยังอยู่เนี่ยมันก็ยังอยู่ได้เรื่อย
ครับ วันนี้เราอยู่กับคุณลุงประเสริฐ นะครับ ตรงนี้ก็ตำบลเขาทอง
ครับ
อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เคยมาถ่ายทำแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ คลิปนี้ก็เป็นครั้งที่สองเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
นะครับ ปัจจุบันนี้มีวัวกี่ตัวแล้วครับ ตอนนี้
ตอนนี้มี28ตัว
ครับ28 ตัว เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ วิธีการจัดการ มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีปัญหาอะไรก็ดีตอนนี้
ครับ เห็นช่วงหนึ่งหน้าร้อนๆขาดแคลนหญ้า
โอ้ช่วงนั้น
เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่มีหญ้ากินเลย ผมซื้อ ข้าวโพดบดมั่งซื้อละอองให้มา
ครับ
หมดไปแสนกว่า
โอ้
กลัวมันจะผอมผอมแล้วฟื้นยาก
ครับ หมดไปแสนกว่าเลย
แสนกว่าฟางมั่งละอองมั่ง
ครับ ตอนนั้นแถวนี้ไม่มีหญ้าเลย
ไม่มีเลยเตียน
อืม
ปีนี้มันแรงจัดตายหมดเลย
ครับ หญ้าตรงนี้ไม่มีเลยเนาะแห้งเลยเนาะ
ไม่มีแห้งหมดเลยแถว ตามทุ่งนาเนี่ยไม่มีอะไรกินเลยเตียนดิก
อ๋อที่เช่าก็ไม่มีเลยเกลี้ยง
ไม่มีเลยตายหมด
บริเวณเขาทองเนี่ย ถ้าแล้งก็คือแล้งจริงๆเนาะ
ครับ เนี่ยตอนเนี้ยเยอะหญ้ากินไม่ไหวเลยมีที่3แปลงกินไม่ทั่ว
ครับ ไม่ได้ซื้อแล้วเนาะเรื่องอาหารเนาะ
ไม่ ได้ซื้อแล้ว
หมดไปแสนกว่าบาทเลย นะครับ
หมดไปแสนกว่าบาท ผมก็กลัวมันจะผอมไง
<laughs>
ผอมแล้วมันขืนยาก
ครับ เราเลี้ยงวัวสวยด้วยเนาะ
ครับ
ถ้าผอมไม่สวยนี่ก็ทำใจลำบาก นะครับ หลังจากนั้นขาดอาหารขาดหญ้านี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรละ
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ปัจจุบันนี้พ่อพันธุ์มีตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวครับ
นะครับ ตัวนั้นก็ขายออกไปแล้ว
ตัวนั้นขายไปแล้วติดหมดทุกตัวแล้วเนี่ย
ครับ
มีไม่ติดอยู่ตัวนึงเนี่ยต้องมาผสมเทียมเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ยอมให้ตัวผู้ทับ
นี่ก็ไปดูลักษณะการเลี้ยงก็แบบน็อกลวดแบบนี้เลยเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
วิถีชีวิตก็เลี้ยงแบบนี้เช้ามาก็มาไล่ลงแปลง
ครับ
ตกเย็นมาก็ออกไปกับคอก
ครับ
แล้วมีฟางมีอาหารเสริมไหมครับตอนเย็นๆช่วงนี้ไม่มี
ไม่มีตอนนี้ไม่มี ผมเคยเกี่ยว หญ้ามันเยอะผมเคยเกี่ยวไปใส่ให้กินมันไม่กินแล้วมันอิ่มไปเต็มที่แล้ว
อ๋อ ดูหญ้าทุกคนหญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะ
หญ้าเยอะ นี่ยังเตียนทั้งมั่งแล้วเนี่ยอีก2แปลงนะโอ้โหหญ้าทั้งนั้น
เหลือเฟือเลยเนาะ เป็นที่ของตัวเองเหรอครับหรือว่าเช่า
เช่าเขา
แพงไหมตรงนี้
เนี่ยแปลงนี่เช่าเขาไว้ 4,000
กี่ไร่
ที่ ประมาณสัก8 ไร่
ครับ8 ไร่ประมาณ 4,000 ครับก็ถือว่ายังไม่แพงเนาะ ก็เอาไว้สำรองเวลาหญ้าหมดหญ้าไม่มีนี่แหละนะครับก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
นะครับ
ที่แปลงโน้นนะโอ้โหดีจัง
ครับ ตรงนู้นหญ้างามเนาะตรงนู้น
งาม
อาจจะเป็นที่พื้นที่แต่ทุกที่นะครับบริเวณเขาทองเนี่ยพอหน้าแล้งก็แล้งจัดจริงๆเนาะ
เพราะถ้าแรงจัดเหลือไม่มีอะไรกินเลยฟางก็ไม่มี
ครับ ก็นี่แหละครับก็เป็นวิถีชีวิตนะครับสำหรับชุมชนเขาทองนะครับตำบลเขาทองของเรา นะครับส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็จะเลี้ยงวัว ส่วนใหญ่เลยเนาะ
ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะครับ เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวนี่แหละครับอาชีพส่วนใหญ่ นะครับ มาดูพ่อพันธุ์
เรียบร้อยตัวเนี้ย
ครับ เลือดร้อยตัวนี้ได้กี่ปีแล้วคุณลุง
ตัวนี้ไม่ดุตัวนี้เชื่อง
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับที่นำมา คุมฝูงเนาะ
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง ลูกเต้าที่เกิดก็มาจากตัวนี้แหละ
มาจากตัวนี้ทั้งนั้น
ปัจจุบันนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูพ่อพันธุ์เขาก่อนนะครับ อายุกี่ปีแล้วครับคุณลุงตัวนี้
3 ปีกว่าแต่
3 ปีแล้วกำลังขึ้นใหม่เลย
กำลังขึ้นดีแล้ว
ครับ นี่นะครับ เป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับของลุงประเสริฐนะครับใช้ คุมฝูงในคอกในฟาร์มของตัวเองนะครับ ปัจจุบันนี้คุณลุงประเสริฐยังทำไร่ทำนาอยู่ไหม
ผมทำนาทำแต่นา
ทำแต่นา
ไร่ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้ว ตั้งแต่เลิกตั้งแต่ หันมาเลี้ยงวัวก็ไม่ทำแล้วเนาะ
ไม่ทำ ผมยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้เขา <laughs>
<laughs>
ไม่ทำ
ครับตอนนี้ก็มีอาชีพทำนากับเลี้ยงวัว
ครับ
นะครับ
ทำนาเอาข้าวไว้กิน
อืม
ก็เลี้ยงงัวก็อยู่ได้งัวเลย
ครับ
ผม ไม่มีอาชีพอะไร ได้ก็งัวเนี่ย
อายุเท่าไหร่แล้วครับโทษที
71
71 ปีแล้ว หลายๆคนก็จะสงสัยว่าในเมื่ออายุเยอะแล้วทำไมไม่พัก ทำไมไม่หยุดไม่เลิกเลี้ยง
มันเลิกไม่ได้ผมนะเขาให้ปึกลูกก็ให้เลิกไปหลายที ตอนนั้นก็ขายยกไปหมดแล้วก็ไม่ ขายไปประเดี๋ยวก็จะต้องไปซื้อมาใหม่
อ่า
ผม ก็ขยักไว้สี่ ขยักงวนางไว้14ตัว
ครับ
ก็เกาะ ตั้งฝูงมันขึ้นมาได้ใหม่เพราะว่ามันเลิกไม่ได้
เคย
ผมชอบ
อ่าเคยเลี้ยงมาแบบนี้อะเนาะ
ผม เคยเลี้ยงมา ผมก็ได้เคยได้ก็งัวเนี่ยทำอย่างอื่นก็ไม่ประสบผลสำเร็จ
อยู่เฉยๆไม่เป็น
ไม่เป็น
นะครับ
ผมบอกว่าผมจะน่าจะเลิกไม่ได้เลี้ยงงัวผม
<laughs>
<laughs> จนผมไปไม่ได้แล้ว
ลูกต้องก็ทำงานแล้วนะ
ครับ
ครับ
แล้วลูกก็มาชอบซี่สิงัว
<laughs> ครับ ก็ยังจะเลี้ยงไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะ
ครับจะเลี้ยงไปเรื่อยๆ
นะครับ มีหลายคนบอกว่าเอออายุเยอะแล้วนะครับ น่าจะอยู่บ้านแล้วนะครับไม่ต้องมาลำบากเลี้ยงวัวแล้ว แต่จริงๆคุณลุงชอบนะครับ
ผมชอบ
ครับ
และถ้าขายไปหมด สมมติขายไปได้ไปล้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
ไม่กี่เดือนแล้วหมด
อืม นะครับ
ถ้าเป็นตัวยังอยู่เงี้ยมันก็ยังอยู่ได้เรื่อย
ครับ ตอนนี้เนี่ย ชีวิตคุณลุงประเสริฐนะครับ
ครับ
ก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนี่แหละนะ
ทำไม่ไหวก็จะลดให้เหลือน้อยลง
แต่ไม่เลิกแน่นอน
ไม่เหลือ
อายุ70กว่าปีนะครับเลี้ยงวัว20กว่าตัวเนี่ย ไม่เป็นปัญหาอุปสรรคเลย
ไม่มีปัญหาอะไร
เช้ามาก็ลงทุ่งแบบนี้แหละน็อกลวดไว้
ถ้าขายงัวหมดไม่เลี้ยงงัวก็ ไม่ได้ไปไหนก็นี่ก็จะนอน
อืม
ไปก็จะไปไหนไม่ไหว
<laughs> แข็งแรงยังอยู่เนาะ
อย่างนี้ก็ เรา ยังเดินออกกำลังมั่งอะไรมั่งก็
ครับ อย่างน้อยนี่แหละตัวช่วยให้เราได้ออกกำลังกายเนาะ นะครับขายไปบ้างหรือยังครับช่วงนี้
ไม่ได้ขายยังไม่ได้ขายเลย
มีคนมาถามซื้อไหม
มีเขาถามซื้อเลยแต่ผมบอกยังไม่ขาย
<laughs> นะครับแล้วช่วงราคาวัวตกต่ำแบบนี้มีผลกระทบไหมสำหรับคุณลุง
ก็ มีผลกระทบว่าขาย ยากนะ
ขายยาก
เคยใครมาถามผมก็บอกไม่ขาย
แล้วปัจจุบันนี้ มีเปิดแบ่งมีขายอะไรบ้างครับช่วงนี้
ยังไม่ได้เปิดบอกขายอะไร
มีตัวกอขายไหมตัวผู้ขายไหม
มี
พาไปดูตัวผู้หน่อยครับ
นี่
ตัวไหน ตัวนี้กี่ตัวนะครับที่จะขายตัวผู้
มี4 ตัว
มี 4ตัวเนาะ4ตัวนะครับพ่อตัวนี้หมดเลยเนาะพ่อพันธุ์ตัวนี้หมดเลย
เพราะพันธุ์ตัวนี้
นะครับนี่เป็นตัวผู้อันนี้ก็เป็นแม่จากคอกซื้อฟาร์มเลยเนาะ
ครับ
นะครับ
ตัวเมียยังไม่ปล่อยตัวเมีย จะเลี้ยงต่อ
นะครับก็แดงๆแบบนี้เลย นะครับ
ครับ
กี่เดือนนะครับคุณลุง
นี่ก็ประมาณ 7-8 เดือนเนี่ย
7-8 เดือนแล้วเนาะ นะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับนี่ตัวที่2นะครับ ตัวนู้นตัวที่3มี4ตัวเนาะ
มี4 ตัวไอ้โนนมันใหญ่แล้ว
ครับ
ไอ้โนนมันรุ่นพี่พวกนี้
สีแดงอย่างนี้ไหม
สีไม่แดงไอ้ตัวโนนสีโบ๊ท
เอาตัวนู้นสี ขาวสีโบ๊ท
นี่
มีทั้งหมด4ตัว
ครับ
นะครับตัวนี้ตัวสวยๆเลยนะครับแดงๆแบบนี้ใครอยากจะเอาไปพัฒนาไปคุมฝูงนะครับ นี่ก็มีเปิดแบ่ง ส่วนตัวเมียไม่มีขายเนาะลุง
ตัวเมียไม่ขาย
ไม่ขาย ประมาณ 5-6 เดือนความสูงก็น่าจะประมาณ120บวกๆนะครับพ่อพันธุ์ก็เป็นพ่อเลือดร้อยนี่แหละนะครับ ส่วนแม่พันธุ์ก็ มี F1 F2 มีหลายตัวนะครับที่นี่ แต่พ่อพันธุ์เป็นพ่อเลือดร้อยนี่แหละนะครับ ใครสนใจก็ ทักมาหาคุณลุงประเสริฐได้เลย
เชื่อง นี่ โบ๊ททุกตัวหูดำหมด หูดำกระโปกดำ
ตัวนี้เป็นเหมือนมะขามเลยเนาะ
ครับ
ส่วนโบ๊ทตัวนู้นก็จะเป็นอีกเป็นโบ๊ทเนาะ
ครับ
ทรงโบ๊ทนะครับ
ตัวโน้นโบ๊ท
ส่วนตัวที่3ส่วนตัวที่4ตัวสุดท้ายก็ตัวนู้นเนาะตัวเล็กสุด เดี๋ยวพาไปดูตัวโบ๊ทนะครับ จะพูดตัวนี้ นะครับใครที่มีแพร่พันธุ์แบบ ไทยพื้นเมืองเนาะ
ครับ
หรือไทกี้นะครับนี่ ตัวนี้เอาไปปรับปรุงพันธุกรรมก่อน
ได้
นะครับกับบ้านใหญ่ทำเขาเรียบร้อย ตัวนี้น่าจะปีแล้วเนาะ
ตัวนี้ ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วนะครับแล้วพ่อเขาล่ะครับตัวนี้
นะ
พ่อเขา
พ่อเขาก็พ่อไอ้พ่อตัวที่ขายตัวก่อน
ตัวนั้นเลย ตัวก่อน อ๋อตัวขายตัวก่อนก็เป็นเลือดร้อยเนาะ
ครับเลือดร้อย
นะครับ นี่เป็นแม่เทาน่าจะตัวนี้ไหมแม่เขา
แม่ตัวเนี้ย
ครับ
แม่ตัวนี้ แม่มันแดง
อ๋อแม่มันแดง
ตอนออกมาแดงปัดเลยเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ย
เปลี่ยนสี
โน่นแม่มันตัวโน่น
นะครับแต่ที่เนี่ยพอเขาเลือดร้อยแน่นอนนะครับ ใครที่มี วัวฝูงหรือโครงสร้างเล็ก อยากจะไปปรับปรุงพันธุกรรมกับตัวนี้เนาะนะครับ
ได้
ก็เรื่องราคาก็มาติดต่อหลังไมค์แล้วกันนะครับโทรมาสอบถาม นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ จะมาฝากไว้ท้ายคลิปนะครับ
นี่ ตัวพี่มันขายเขาไป สีอย่างนี้เลย
ครับ
เขาเอาไปผสมลูกแดงทั้งนั้นเลย
สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง ช่วงนี้ราคาตกเนาะ
ครับ
ราคาถูกราคาต่ำนะครับ สำหรับคุณลุงแนะนำนะครับว่าควรจะเลี้ยงวัวยังไงดีให้อยู่ได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้
ตอนราคาถูกเนี่ย ผม ใจผมคิดว่า อย่าไปขายดีกว่า
ครับ
ช่วงถูกเนี่ยโดยมากคนจะขายกันหมด
อืม
ถอดใจ
ครับ
แต่ผมนี่ผมไม่ขายผมบอกแล้วไม่ขาย ช่วงถูกนี่ไม่ขายเดี๋ยวสักวันมันต้องแพง
ครับ
มันเคยลงมาหลายรอบแล้ว
อืม ก็อย่าเพิ่งถอดใจ
ครับ
นะครับ ช่วงถูกก็อย่าขาย
ช่วงถูกจะไปขาย
นะครับ หารายได้จากทางอื่นไปก่อน
ครับ
นะครับเลี้ยงประหยัดต้นทุนเนี่ยอย่างนี้เลี้ยงไร่ทุ่งเลี้ยงแบบหญ้า
ถ้าฝนดีอะไรดีมันก็หญ้ามันจะมีพอกิน
ครับ ก็ถือว่า ถูกก็อย่าเพิ่งขาย
ครับ
ไปขายช่วงแพง
ไปขายช่วงแพง
นะครับ และอีกนานไหมทีเนี้ยเกษตรกร อยากจะเลี้ยงแบบนี้ละอีกนานไหมกว่าจะแพง
ใคร ใครก็ไม่รู้ว่าจะแพงช่วงไหน ถึงบอกว่าแพงถึงขายถ้าส่วนใหญ่คนที่ซื้อไปเลี้ยงพอถูกปั๊บจะขายหมด
ครับ
อันนี้พองัวแพงหาซื้ออีกแล้ว มันก็ไม่ได้ ก็มีถ้าขาดก็ขาดผมเคยเลี้ยงมาตั้งก็ตะกอตัวละ1,200อะ
แต่กอเล็กๆนะ
ตะกอเล็กๆถามว่าถูกไหม
ครับ
มันถือว่าตอนนั้นมันแพงจัดคราวนี้มาตอนเนี้ยตัวละ10,000 กว่าบาทก็ถือว่า ก็พอได้แล้ว
ครับ
ตอนนั้นนะตัว25,000 30,000ผมขายอะ ตะกอ
อืม
แล้วมาตอนนี้มัน เหลือตัวละ10,000 กว่าบาท
ครับ
มันก็พออยู่ได้พูดถึงเราคิดขายก็ไม่เดือดร้อนอะไรมากก็ เลี้ยงไปก่อนทนเลี้ยงไปก่อนนะดี
ครับ
ดีกว่าไปซื้อตอนแพง
อืม นี่ก็ประสบการณ์มานานแล้วเนาะคุณลุงเนาะ นะครับเลี้ยงวัวมาตั้งแต่หนุ่มๆเลยจนปัจจุบันนี้70กว่าปีก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับก็ถือว่า เป็นข้อมูลเป็นประสบการณ์นะครับให้พี่น้องที่เลี้ยงวัวได้รับชมกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงประเสริฐนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับส่วนใครที่สนใจ ลูกวัวตัวผู้เอาไปผสมนะครับก็มีเปิดแบ่งเนาะ4ตัวก็มาเลือกซื้อเลือกหาหรือโทรมาก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงประเสริฐมากๆนะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ